นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้ทุกคนกินข้าวเช้ากันมาหรือยังคะ
ยังครับ
เอายังไม่กินเหรอ
ผมจะออกไปซื้อเมื่อกี้เลยครับ
เดี๋ยวยังก่อนถึงเวลาเรียนแล้วมาเรียนก่อนนะ ถ้าคุณครูพูดว่าครูบอกว่าให้นักเรียนทำตาม ถ้าไม่ได้พูดว่าครูบอกว่าไม่ต้องทำโอเคไหมอย่างเช่น ครูบอกว่าปรบมือหนึ่งครั้ง ทำครูบอกว่าครูพูดว่าครูบอกว่าใช่ไหม ทำ ปรบมือหนึ่งครั้ง มีคนรู้แล้วมีคนเริ่มรู้แล้วโอเค
ไม่เยอะตอนนี้
ครูบอกว่าปรบมือสองครั้ง สองครั้ง ยังมีคนหลุดยังมีคนหลุดยังมีคนหลุด ทั้งสามคนนี้ก็คือกลุ่มของพวกเรา
ภาระมาอยู่ที่กูแล้ว
โอเคกลุ่มมารับอุปกรณ์ก่อน มาทบทวนกันก่อนว่าเราสามารถที่จะเขียนอัตราส่วนได้หรือเปล่า จากสถานการณ์นี้นะคะ ลองเลือกจับคู่คำตอบสิ อย่างไข่ไก่10 ฟอง
10 ต่อ 32
10 ต่อ 32ใช่ไหมคะ โจทย์ข้อที่3เอามาอ่านพร้อมกันก่อน โจทย์ว่ายังไงอ่านพร้อมกันก่อน
วิ่งด้วยความเร็ว 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเขียนเป็นอัตราส่วนได้ 80 ต่อ 1
80 ต่อ 1เลือกมาก่อน มาดูสิคะว่าทุกคนตอบถูกหรือเปล่า ถูกหมดเลยทุกคนปรบมือให้ตัวเองหน่อยเร็ว แสดงว่าทุกคนรู้ในเรื่องของอัตราส่วนกันแล้วเนาะโอเค เกมแรกของคุณครูนั้นมีชื่อว่า เกมข้าวกล้องอร่อยต้องใช้อัตราส่วน ซึ่งคุณครูเนี่ยมี สูตรในการหุงข้าวกล้องให้อร่อยหรือว่าถ้าเกิดว่าเราจะหุงข้าวกล้องให้อร่อยเราต้องใช้ข้าวกล้อง1ถ้วย กับปริมาณน้ำ2ถ้วย
1 ต่อ 2
เราสามารถเขียนเป็นอัตราส่วนได้เป็น1 ต่อ 2ถูกต้อง แล้วทีนี้เดี๋ยวคุณครูจะมี ตารางแล้วกัน อันนี้เป็นตารางข้าวกล้องนะคะ ตารางการหุงข้าวกล้อง จากอัตราส่วน1 ต่อ 2ถ้าเกิดว่าคุณ เริ่มแรกเลยคุณครูมีอัตราส่วน1 ต่อ 2ในการหุงข้าวกล้องให้อร่อยถ้าเกิดว่าคุณครูเพิ่มปริมาณข้าวเป็น2ถ้วย ทีนี้
2 ต่อ 4
2 ต่อ 4ได้จากอะไรคะ เพิ่ม เป็นยังไง คุณครูเพิ่มปริมาณข้าวกล้องเพิ่มจากเอา2คูณกับ1จากอัตราส่วนตั้งต้นดังนั้น ปริมาณน้ำก็ต้องคูณด้วย2คูณด้วย2ก็เท่ากับ4ถูกต้อง ทีนี้จะมาแจกเหรียญคะแนนแล้ว เริ่มจาก ให้กลุ่มมังคุดก่อนกลุ่มมังคุดลองมาสอดบัตรสิคะว่า ถ้าคุณครูมีข้าวกล้อง3ถ้วยคุณจะต้องใช้น้ำกี่ถ้วยในการหุงลองอ่ะส่งตัวแทนมาสอดบัตร กลุ่มมะม่วงกลุ่มมะม่วง
12
ถ้ามี
13
โอเคมีสองช้อยนะ อันนี้กลุ่มมะม่วงอธิบายสิคะทำไมถึงเลือกสี คูณ2เอาอะไรมาคูณ2คูณ2ได้สิโอเคถูกต้องนะคะอ่ะทุกคนถูกต้องหมดเลยปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ จากตารางนะคะ จะสังเกตได้ว่าเราสามารถที่จะเขียนปริมาณข้าวกล้องต่อปริมาณน้ำได้เป็นอัตราส่วน1ต่อ2หรือจะเป็นอัตราส่วน2ต่อ4หรือ3ต่อ6หรือ4ต่อ8หรือ5ต่อ10นั่นเองซึ่ง อัตราส่วนเหล่านี้นะคะได้จากอัตราส่วนเดียวกันก็คืออัตราส่วน ตั้งต้นของเราก็คือ1ต่อ2ใช่ไหมคะอ่ะทีนี้ คุณครูสามารถที่จะเขียนได้อีกว่าอัตราส่วน2ต่อ4เนี่ยเราสามารถพิจารณาได้จากการคูณอัตราส่วน1ต่อ2ด้วย2ทั้ง2ใช่ไหมคะและ อันทีนี้ เห็นช่องว่างบนตารางไหมคะ ลองพิจารณาการหาเศษส่วนที่เท่ากัน จะเห็นว่า อัตราส่วนทั้งหมดนี้เท่ากับ1ส่วน2นะคะ อ่ะในช่องแรกเนี่ยไม่มีช่องว่างคุณครูสามารถที่จะเขียนอัตราส่วนให้เป็น เศษส่วนได้ก็คือ เขียนตัวแรกเป็นตัวเศษแล้วก็เขียนตัวหลังเป็นตัวส่วนนะคะโดยที่คุณครู สามารถที่จะเปลี่ยนเป็นอัตราส่วน1ต่อ2เนี่ยสามารถที่จะเปลี่ยนเป็นอัตราส่วน2ต่อ4ครูอยากให้นักเรียนเนี่ยมาเติมช่องว่างช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้ โดยการที่ ชิงธงกันดีกว่า ทุกคนพร้อมทุกคนพร้อมฟังเสียงสัญญาณจากคุณครูนะคะ หนึ่ง สองสาม หารหรือคูณ
คูณ
จากอัตราส่วนจาก3ต่อ6เนี่ยไปเป็น1ต่อ2ด้วยการ
บวก
หารเท่าไหร่
อ๋อ มันต้องคู่กัน3ส่วน3
หารด้วย3ส่วน3ใช่ไหมคะ
มันก็2 3 4หาร3ส่วน3
หาร3ส่วน3ที่ได้คำตอบ โอเคหาร3ส่วน3เป็นคำตอบที่ ถูกต้อง เหรียญคะแนนหน่อยเลยมารับเหรียญคะแนน
เย้
เมื่อกี้ทุกคนเก่งมากเลยนะคะตอบคำถามได้หมดทุกข้อเลยอ้าวตบมือให้ตัวเองหน่อย
ก็ไหนหน่อยเป็นอะไรไม่ดีอ่ะ
โอเค
ก่อน
ทีนี้นะคะจากแนวคิดที่ว่า
ตอบไม่ได้
เศษส่วนที่เท่ากันเนี่ยเราสามารถที่จะเขียนเป็นอัตราส่วนได้เป็น1ต่อ2 2ต่อ4 3ต่อ6 4ต่อ8 5ต่อ10เนี่ยโดยการที่เราเนี่ยคูณหรือหารจำนวนที่ไม่ใช่ศูนย์นะคะทั้งตัวหน้าและตัวหลังหรือทั้งตัวเศษและตัวส่วน ดังนั้นเนี่ย จะสังเกตได้ว่าอัตราส่วนจำนวนแรกจะเท่ากับตัวเศษในเศษส่วนใช่ไหมคะอัตราส่วนจำนวนหลังก็จะเท่ากับตัวส่วนในเศษส่วน ดังนั้นคุณครูจะสรุปได้ว่าเราอาจจะเขียนอัตราส่วนในรูปแบบของเศษส่วนก็ได้ใช่ไหมคะเพื่อที่จะใช้ในการคำนวณให้ง่ายขึ้นนั่นเองทีนี้เรามาลองพิจารณา อัตราส่วน1ต่อ2 2ต่อ4 3ต่อ6 4ต่อ8 5ต่อ10เป็นอัตราส่วนที่เท่ากันไหม
เท่ากัน
ลองตอบอย่างมั่นใจเท่ากันหรือเปล่า
เท่ากันครับ
เท่ากันเท่ากันเป็นคำตอบที่ ถูกต้องอ่ะปรบมือให้ตัวเองถูกต้อง โอเค สำหรับเกมต่อมาของคุณครูก็คือเกมเปิดป้ายเขียนอัตราส่วน ทีนี้จากที่เรารู้แล้วว่าอัตราส่วนที่เท่ากันเนี่ยเราสามารถ
ได้กินพร้อมกันเลย
มีวิธีหาวิธีการคิดอย่างไรนะคะ ทีนี้คุณครูจะให้เรามาเขียนแสดงวิธีทำจากการเปิดแผ่นป้าย กลุ่มไหนที่สามารถเขียนแสดงวิธีทำเขียนแสดงวิธีการหาอัตราส่วนที่เท่ากันได้ก่อนให้ชูกระดานพร้อมกับ ยกธงของตัวเอง พร้อมตะโกนชื่อกลุ่มด้วยนะคะให้ครูได้ยินให้ครูได้สนใจกลุ่มของตัวเอง สำหรับกลุ่มที่
อุ้ยเอาเห็นอะไรอีกแล้ว
แสดงได้นะคะจะมีคะแนนให้3เหรียญ รอบนี้ให้3เหรียญ โอเคนะคะ
เอาพอที่เดียวเลย
ซึ่งตัวอย่างการเขียนแสดงวิธีทำนะคะเดี๋ยวคุณครูจะแสดงตัวอย่างให้ดูก่อน อย่างเช่นตัวอย่างที่1จงหาอัตราส่วนที่เท่ากับอัตราส่วน7ต่อ9ได้เท่าไหร่
26ต่อ24
16ต่อ24ถูกต้องอย่างนี้เป็นต้นนะคะการเขียน ทุกคนพร้อมหรือยัง ลองเลือกหมายเลขไหนดีคะ
หมายเลขหนึ่ง
เลือกป้ายหมายเลข1
เอ๊ะเรื่องหมายเลขหนึ่ง
ดูโจทย์ดีๆนะคะแล้วก็เขียนได้เลย
อยากเลย
จงหาอัตราส่วนที่เท่ากับ5 ต่อ6โดยใช้หลักการคูณ
อันนี้เขียนนี่เขียน เขียนดิมือ
มายกอันนี้
เรื่องนั้นน่ะ
ยกคู่กันจะได้ยืนยันว่าเขียนเสร็จแล้ว
นี่มึงเหนียว ได้เลยแบบนี้
โอเคสำหรับ
มึงเยอะมันแต่งเสียงดิ
กลุ่มที่ยกก่อนมะม่วงลองอธิบายสิคะว่าเราคิดยังไง
ทำความไม่ใช่หลักการหาร
10 ต่อ 12 หาร 12 ค่ะเท่ากับเศษ5ส่วน
ถ้ามึงไม่บอก
ได้5 6เป็นคำตอบที่
เอาชนะ
ถูกต้องอ่ะรับค่ะ อ่ะแล้วกลุ่มแตงโมล่ะ เราใช้อะไรหารคะ
เอา 10 ส่วน 12ไปหาร
หารกับสองได้อัตราส่วน
5 ต่อ 6ครับ
เราสามารถเขียนในรูปแบบของอัตราส่วนได้ไหม ได้ยังไงเขียนเลย
ได้ครับ
ถ้าเราเขียนในรูปแบบอัตราส่วน โอเคถูกต้องอ่ะรับหนึ่ง
สองเหรียญได้ครับ
อ่ะไหนกลุ่มมังคุดเขียนเสร็จไหมคะ โอเค จากกิจกรรมเมื่อกี้ก็จะได้ว่า เราสามารถหาอัตราส่วนที่เท่ากับอัตราส่วนที่กำหนดได้ โดยใช้หลักการคูณ โดยที่เราต้องคูณจำนวนที่ไม่เท่ากับศูนย์ในอัตราส่วนทั้งตัวหน้าและตัวหลังใช่ไหมคะ หรือจะใช้หลักการหารโดยที่เราสามารถที่จะหารจำนวนที่ไม่เท่ากับศูนย์เนี่ยทั้งตัวหน้าและตัวหลังได้ด้วยเหมือนกันนะคะ โอเค เมื่อกี้กลุ่มมังคุดนะคะ ไม่ต้องน้อยใจ คุณครูเนี่ยจะมีคะแนนพิเศษในการสุ่ม
อย่าให้มะม่วงได้เว้ยอย่าให้มะม่วงได้กูชนะเลย
ปาไข่ให้ลงแผง ปาปิงปองให้ลงแผง
ม่วง
และในแผงไข่ของคุณครูนี้ก็จะมีคะแนนอยู่
ไม่เข้าในทีมเรา
กลุ่มเนี่ยปาคนละสาม
อ้าวทุกคน
ปากลุ่มละสามครั้งนะคะ งั้นเดี๋ยวให้กลุ่มมังคุดปาก่อน
นี่ทำให้
กลุ่มมังคุด กลุ่มมังคุดปาให้กระทบพื้นแล้วก็ให้เข้าแผงนะคะ ให้ลองก่อนหนึ่งครั้ง เกมสุดท้ายของครูมีชื่อว่า ไม้แขวนของฉันใช้หลักการใด ทีนี้เราจะเห็นอัตราส่วนใช่ไหมคะ อัตราส่วนบนไม้แขวนของคุณครูนะคะ ก็จะ ทุกคนจะเห็นอัตราส่วนหน้าแถวของตัวเองนะคะ โดยที่คุณครูเนี่ยจะมีโจทย์ว่าจงหาอัตราส่วนที่เท่ากับอัตราส่วน3ต่อ 12 2ต่อ 5 4ต่อ
เอา
คุณครูจะให้เราเนี่ยเลือกบัตรที่เป็นคำตอบของอัตราส่วนบนไม้แขวนไปหนีบไว้นะคะ ใครที่หนีบได้เร็วที่สุดจะได้เหรียญคะแนน3เหรียญคะแนน ลำดับที่2ได้2เหรียญคะแนน ลำดับที่3ได้1เหรียญคะแนน โอเค ทุกคนพร้อมนะ1 2 3ค่ะ สำหรับเมื่อกี้กลุ่มที่เสร็จก่อนนั่นคือกลุ่มแตงโมและกลุ่มที่ได้ที่2ก็คือมังคุดกลุ่มที่ได้ที่3ก็คือกลุ่มมะม่วงอ่ะลองมานำเสนอดูสิครับเราใช้หลักการใดในการเลือกอัตราส่วน อ่ะส่งตัวแทนมานำเสนอหน่อยค่ะ อ่ะกลุ่มแตงโมกลุ่มที่ได้ ที่ 1มานำเสนอก่อนค่ะ
เขาคิดเลขกันแต่ละ
ลองพูดให้เพื่อนฟังสิคะว่าเราใช้หลักการใดในการเลือกอัตราส่วน
เอา
จากอัตราส่วนตั้งต้น2ต่อ5เนี่ยจะเป็น12ต่อ30ด้วยการอะไร
หารครับ
หารได้ไงจาก2ต่อ5ตั้งต้น2ต่อ 5จากน้อยเพิ่มไปมากเราใช้หลักการ
นี้ 5 6 30ครับ
5 6 30เราคูณ6ใช่ไหมคะทีนี้เราคูณตัวหน้าด้วย6เหมือนกันถึงได้เป็น12นะคะอันที่2ล่ะอันที่2
40ครับ
เราคูณอะไร
2 2ครับ
เอา2ไปคูณอัตราส่วนทั้งหน้าและหลังจะได้เป็นอัตราส่วน
4ครับ
4แล้วก็10นะคะต่อมาอันที่3
มันต้องเป็น
คูณ4ใช่ไหมคะแล้วสุดท้ายล่ะ
เอาง่าย
สุดท้ายคือเนี่ยอัตราส่วน6ต่อ15 คูณ3ดังนั้นทั้งไม้แขวนนี้เราใช้หลักการใดในการคูณ
คูณ3
เปลี่ยนได้
หลักการคูณนั่นเอง หนีไป
ครูคะเปลี่ยนได้ไหมคะ
เปลี่ยนได้ไหม
เปลี่ยนได้ไหมคะ
ถ้าเราเปลี่ยนเราจะเป็นที่สุดท้ายตอนนี้
เอาไหมล่ะ
คุณแตงโมเมื่อกี้ใช้หลักการคูณถูกต้องนะคะรับไป3เหรียญแน่
อะไร
ทีนี้ กลุ่มมังคุดเปลี่ยนใช่ไหมคะถ้างั้นกลุ่มมะม่วงได้ลำดับที่2เรามานำเสนอก่อน
จะบอกนะเมื่อกี้
คุณแตงโมใช้หลักการหารเรามาดูสิคะว่าแต่ละตัวเนี่ยหารด้วยอะไร15ต่อ30หารด้วยอะไรหาร2ใช่ไหมคะ3ต่อ6หารด้วย10 10ต่อ20หารด้วย แล้ว6ต่อ12ล่ะหารด้วย
6 2
ไปแล้ว
หารได้6 เอ้ย5
5ถูกต้องนะคะโอเค2เหรียญคะแนน เราก็สรุปได้ว่านะคะการ หาอัตราส่วนที่เท่ากับอัตราส่วนที่กำหนดให้นะคะเราจะมี2หลักการก็คือหลักการอะไรบ้างคะ
หาร
หารแล้วก็คูณเราจะต้องหารกับคูณด้วยจำนวนที่
เท่ากัน
เท่ากันทั้งตัวหน้าและตัวหลังใช่ไหมคะและจะต้องจำนวนนั้นจะต้องไม่
เท่ากัน
เท่ากับ 0ด้วยโอเคเก่งมากทุกคนตบมือค่ะ โอเคตอนนี้นับเหรียญคะแนนของตัวเอง ผู้ชนะแล้วนะคะก็คือกลุ่มแตงโมเอาปรบมือให้เพื่อนหน่อย ยินดีกับเพื่อนหน่อยค่ะปรบมือ สำหรับกลุ่มที่2นะคะก็อาจจะมากับดวงนะคะคือกลุ่มมังคุดนะคะปรบมือให้กลุ่มมังคุดหน่อย และสุดท้ายนะคะกลุ่มมะม่วงไม่ต้องเสียใจนะคะได้ที่3 โอเค โอเคสำหรับคาบนี้นะคะครูต้องขอขอบคุณนักเรียนทุกคนที่ให้ความร่วมมือในการร่วมกิจกรรมนะคะอ่ะหัวหน้าห้องบอก
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
ขอบคุณค่ะคุณครู